วันมูฮัมหมัดนอมทาหัวหน้าพรรคประชาชาติกล่าวเปิดพิธีมัสยิดบีนาอุมมะมัสยิดประจำสำนักคณะกรรมการอิสลามจังหวัดยะลาเดี๋ยวเรามาฟังนายวันนอพูดกันหน่อยฟังออกไหมครับ
Kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang kita ada mengadakan hari ini ialah hari kita membukakan Masjid Bina Ummah yang di dapat kita. Kita sudah membangun satu bangunan yang hebat di dapat kita. Ni kalau kawan saya kita, perasaan kita tak ada wak dia hebat. Wak sedikit pada besar.
วันนอไปเปิด มัสยิดจังหวัดยะลา จังหวัดยะลานี่เป็นมาเลเซียเหรอครับเป็นดินแดนอะไรครับไม่พูดไม่พูดภาษาไทยเลยนี่แหละครับวันนอซึ่งเป็นสสเป็นประธานรัฐสภาเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย ไม่รักแผ่นดินไทยเหรอครับไม่รณรงค์ให้มุสลิมพูดไทย ตัวเองไม่พูดไทยเลยเวลาพูดกับมวลชนเนี่ยพูดภาษายาวีตลอดเห็นไหมครับไม่ว่าจะหาเสียงการเมืองไม่ว่าจะไปเปิดมัสยิด คุณกำลังแสดงอะไรเหรอวันนอ คุณไม่พูดไทยนี่คือชัดเจนครับ อยู่ประเทศไทยทำไมไม่พูดไทยแล้วยิ่งเฉพาะงานซึ่งเป็นงานเป็นทางการแบบนี้ทำไมไม่พูดไทย นี่แหละครับทุกท่านครับมันแสดงให้เห็นถึงอะไร มันซ้ำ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 พูดกันไม่ไหวแล้วครับมันมันเยอะ แสดงให้เห็นถึงว่าคนเหล่านี้ไม่เคยคิดว่าตัวเองคนไทยใช่ไหมล่ะ นี่นะครับหลักฐานชัดเจนสมาคมเขาบอกว่ามุสลิมจังหวัดกำปงโสมประเทศกัมพูชา นี่ฮะทำร้ายพระสงฆ์เห็นไหมครับ จริงไม่จริงเดี๋ยวไปเช็คกันอีกทีนะครับนี่พิทยากรส่งมา มุสลิมจังหวัดกำปงโสมประเทศกัมพูชาบุกทำลายวัดพระพุทธศาสนา นี่เห็นไหมอยู่ที่ไหนก็อัปรียและทำร้ายพระสงฆ์มรณภาพสามรูปเป็นข้อมูลของสมาคมปกป้องนะครับเห็นไหมครับ เหมือนกันเลยพฤติกรรมเหมือนกับมุสลิมชายแดนใต้ อยู่ที่ไหนอัปรีอยู่ที่ไหนย่อยยับ อยู่ร่วมกับศาสนาอื่นไม่ได้ อยู่ร่วมกับใครไม่ได้ก็เหมือนที่น้องนุริยาพูดเมื่อกี้บอกว่าหนึ่งในคำสอนคือไอ้พวกนี้มันกลัว มันกลัวภัยพิบัติถ้าถ้ามันมันคิดว่าชาวกาเฟหรือพวกเราที่เป็นคน ไม่ศรัทธาเนี่ยอยู่ร่วมกับมันเนี่ยเราจะไปดึงเอาภัยพิบัติ มาทำให้พวกมันพลอยเดือดร้อนไปด้วยมันถึงต้องขับไล่เราหรือไม่ก็ให้เราเปลี่ยนเป็นมุสลิมซะเพื่อจะได้ปลอดภัยจากภัยพิบัติ มันเชื่ออย่างนี้ทีนี้พอมันเชื่ออย่างนี้ผมถามหน่อยเฮ้ยเฮ้ยแล้วอัฟกานิสถานและปากีสถานในมุสลิมล้วนๆเนี่ย มุสลิมเกือบทั้งประเทศเนี่ย ทำไมโดนน้ำท่วมวะ ไม่มีชาวกาเฟเลย ทำไมน้ำท่วมยับเยินเสียหายไป บ้านไอ้คนสองล้านกว่าคน เยอะแยะ เราไม่ได้ซ้ำเติมนะครับแต่เราสงสัย ว่าถ้าเชื่อว่ามีอยู่ร่วมกับชาวกาเฟแล้วเดี๋ยวชาวกาเฟจะดึงเอาไปธรรมชาติแล้วอัฟปากีสถานนั่นน่ะมุสลิมทั้งประเทศ ทำไมอ่ะ ทำไมยังโดนภัยพิบัติน้ำท่วมจนต้องขอความช่วยเหลือจากกาเฟเนี่ยหรือไม่ต้องดูอิหร่านเนี่ยอิหร่านอิหร่านตอนนี้เผากันวายวอดทั้งประเทศต่อต้านมัสยิดต่อต้านการคลุมฮิญาบเนี่ย นั่นน่ะนั่นน่ะ ไม่มีกาเฟเลยเนี่ยทำไมถึง เดือดร้อนไปทุกหย่อมหญ้า ทำไม อยู่มันในนรก ทั้งประเทศเลยอ่ะ อ้าวถ้าคุณบอกว่านั่นเอ้ยไม่ใช่ใช่อิหร่านนั้นเป็นชีอะไม่เกี่ยวกับซุนนีอ้าวแล้วอัฟกานิสถานเนี่ย ตอนตาลิบันเข้าไปยึดเห็นหนีขึ้นเครื่องบินเกาะปีกเครื่องบินหนีตายกันจ้าละวันขนาดมุสลิมด้วยกัน อะไรอ่ะมีแต่มุสลิมอ่ะทำไมพระเจ้ายังลงโทษอ่ะ